สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆมากันที่เมืองชนบทเล็กๆ ที่ห่างจากมหานครนิวยอร์กแค่เพียงชั่วโมงกว่าๆค่ะ เมืองนี้นะคะก็เป็นเมืองที่สงบ แล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของศิลปะระดับโลกนะคะแล้วเราก็ได้ยินมาว่าที่นี่นะก็มีคนไทยอาศัยอยู่ แล้วก็มีธุรกิจที่เกี่ยวกับของคนไทยที่ทำอยู่ที่นี่นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปสำรวจที่แห่งนี้กัน หิมะมันตกพอดีเลยอ่ะ เหมาะมากค่ะทุกคนดู ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจพร้อมๆกันเลย ที่นี่ค่ะ Beacon การเดินทางมาที่ Beacon เนี่ยนะคะ ก็เดินทางง่ายนะ มันมีรถไฟนะคะ สามารถขึ้นได้จากที่แกรนด์เซ็นทรัลก็คือเป็นเมโทรนอร์ทค่ะทุกคน นั่งมาประมาณชั่วโมงนิดๆนะ หรือว่าเราจะขับรถมาก็ได้ค่ะ ขับรถมาก็สะดวกเหมือนกัน ก็ชั่วโมงนิดๆเหมือนกัน เมื่อกี้เราขับมาประมาณชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ เพราะวันนี้ก็คือหิมะมันตกเนาะมันก็เลยขับได้ค่อยๆมาเรื่อยๆ แต่รถไฟเนี่ยค่ะ รอบมันก็จะไม่ได้ถี่มาก มันก็อาจจะแบบมีชั่วโมงละคัน หรือว่าอาจจะมี peak hour ที่แบบมีครึ่งชั่วโมงทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ดีมากเลยอ่ะ เป็นแบบว่า winter wonderland แบบสีขาวจั๊วะ ฟ้ามันไม่เปิดเนาะ มันก็เลยยังมองไม่เห็น แต่ถ้ามองเห็นลางๆ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนู้นมันคล้ายๆกับหมู่บ้านนะคะ มันจะเป็นเนินเขาแล้วก็เป็นบ้านคน ในอดีตอะตรงเนี้ยนะมันเป็นแบบโรงงานมันเป็นโรงงานเก่ามันเป็นอุตสาหกรรม แต่ว่าพอเวลามันเปลี่ยนผ่านไปเนาะเมืองมันก็เลยกลายเป็นเมืองแบบเสื่อมโทรมเมืองร้าง แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เมืองแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ทุกคนฟังระหว่างทางนะว่ามันคืออะไร วันนี้หิมะตกสวยมากเลยค่ะทุกคน คือที่นิวยอร์กอ่ะมันตกลงมาแล้วมันเป็นน้ำเนาะ แต่ที่อันเนี้ยมันอยู่ห่างจากนิวยอร์กขึ้นมาข้างบนประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ไหมมันก็เลยตกลงมาแล้วแบบมันสีขาวแบบโหหนาเลยอ่ะ บนกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับบรรยากาศจริงๆ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันตรงย่านที่เป็นถนน Main Street นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนย่านชุมชนหลักเนาะที่แบบว่ามีทั้งร้านค้าร้านอาหาร มีทั้งที่เรียนพิเศษ มีห้องสมุด มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนถนนนี้เลยค่ะ แม้กระทั่งว่าวันนี้หิมะตกหนักขนาดนี้เนาะคนก็ยังออกมาเดินเล่นมาแบบใช้ชีวิตกันแบบ ปกติเลยอะ น่ารักจัง ไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันดีกว่าค่ะว่า มันมีอะไรซ่อนอยู่ในเมืองแห่งนี้อีกนะ เรารู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะ อันนี้มันก็เป็นร้านเครปนะคะ อันนี้ก็เป็นยิม เป็น personal training เขาอ๋อโอเค <laughs> มันดูแบบน่ารักมากเลยยิมอะไรวะ <laughs> ดูสิ <laughs> snowman มีกล้ามอ่ะ ทุกคนเดินเล่นมาอยู่บนถนน Main Street แล้วเราก็ไปสะดุดกับชื่อที่มันแบบ เอ๊ะ ชา <laughs> แบบมันเป็นภาษาไทยเลยอ่ะ มันคือร้านลองชาไทยนะคะ เป็นคาเฟ่ น่ารักอ่ะ แต่ว่าเสียดายนะ วันนี้เขาปิด
เจ้าของไม่อยู่
เจ้าของเปิดร้านให้หน่อยจ้า <laughs> บ่มีไผอยู่เลย แต่ร้านดูน่ารักมากเลย คือมันสะดุดตามาก เพราะว่าแบบ ป้ายโลโก้เป็นรูปแก้วแบบ ชาเย็นอะชาดำเย็น ชาเย็นอะ น่ารักดีค่ะ ก็เขาเลือก location ได้แบบสวยมากเลยอะ อยู่บนตรงนี้พอดี โอ้แล้วมันก็มีร้าน local น่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างร้านนี้ก็เป็นร้านแผ่นเสียงนะ เป็นร้านไวนิล เท่เลย มีแผ่นเสียงมากมายเลยนะคะ ใครเป็นแบบสายที่ยังฟังแบบเพลงจากแผ่นไวนิลอยู่นะ เราว่าอาจจะหลงรักที่นี่ละ โอ้ เพลงเขา แผ่นเขาเจ๋งเลยนะ
Yeah, those are all the ones we have right now.
Hey.
Hi, how are you?
Yeah, very good.
Good. All set?
Yes, that's just one.
Yes.
Yeah.
Perfect.
Wow, so you sell everything. CD, tape.
Oh yeah, cassettes.
Yeah.
We had 8 tracks at one point, but <laughs>
Oh,
not anymore. But we did. 3244 is going to be the total for sure.
thank you.
Recommendation?
I mean, I would go to the thrift section, which is down that way.
อ่ะฮะ
I mean, you already came here, so that's good.
อ่าฮะ
There's like a toy store over here that's pretty fun. Two of them, Zaka Joy and Play. Those are pretty fun.
Take a Okay.
I don't know, just really, you could just walk around and just kind of see what's there, and it'd be good.
Okay. Yeah, we'll check it out.
Yeah.
Yeah. Thank you so much.
Cool. Thank you very much.
Thank you.
Take care.
อ่า ขนาดว่าร้านรวงไม่ค่อยจะเปิดดิฉันก็เสียตังค์อีกแล้วนะคะ ได้แผ่นเสียงมาทุกคน แล้วเราก็เลยถามคนขายเนาะว่า เอ้ย ฉันน่ะมาสำรวจเมืองนี้ แถวนี้มีอะไรน่าเดินเล่นน่าทำบ้าง เขาบอกว่า เฮ้ย เดินไปตรงนู้นสิ มันมีร้านแบบ thrift shop ใช่ไหมเออ ให้ไปลองดูว่ามันก็มีของเยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ย good thing you come to ร้านนี้ <laughs> แล้วก็เราก็บอกเขาเออหิมะตกซะโรแมนติกเลยนะ เมืองนี้วันนี้ เขาบอกว่าใช่ เออ ก็เรารู้สึกว่าหิมะมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับคนที่นี่เนาะ มันก็แบบใช้ชีวิตกันได้ปกติอะ <laughs> จริงๆ บรรยากาศมันแบบเท่อะเหมือนในหนังอะ แล้วก็พอถัดมาตรงนี้ก็เป็นแบบร้านล้างรถ เออ มันดูเป็นหมู่บ้านที่แบบมีทุกอย่างครบวงจร แล้วก็คนก็พาหมามาเดินเล่นเนาะ เออ ใช้ชีวิตกันเรียบง่ายวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สุดแสนจะแบบสบายแล้วก็เป็น lazy Sunday จริงๆก็ควรจะนอนอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเรามันติดออกมาถ่ายคลิปกันซะละ <laughs> ใช่ไหมพี่ไผ่
ฮะ
เฮ้ยทุกคนนี่ร้านอะไรเนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ มันเป็นบาร์เนาะ โอ้ น่ารักอะขนาดโลโก้ยังน่ารักเลยอะ ทำไมของที่นี่เรารู้สึกว่ามัน มีเสน่ห์แบบ ดู art art ดูแบบ
แล้วมันเป็นเมืองเนี่ย
เออ มันรู้สึกมัน hip hip อะผู้คนก็แต่งตัวน่ารักมากเลย โลโก้ทุกร้านแบบสวยมาก จากที่เดินเดินดูเมื่อกี้ ขนาดบาร์ที่เข้าไปเมื่อกี้ยังเป็นเหมือนแบบ paint เหมือนเป็นหลุมดำเลยอะI love นี่ก็เป็นแบบว่าในโซนหมู่บ้านเนาะ เออ ถัดมาจากถนน Main Street แค่บล็อกเดียว ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆบ้านเดี่ยวอยู่ติดติดกัน บางบ้านก็มีรั้ว บางบ้านก็ไม่มีรั้วนะคะ เออ น่ารักดีจังเลย อยู่ไหมแถวเนี้ย
ก็ได้นะ
ห่างจากนิวยอร์กแค่ชั่วโมงครึ่งเองเนาะ ไม่ถูกหรอกเราอะ <laughs> ว้าว สวยจังเลย ทุกคนเราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ ก็เจอกับร้านไทยที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ชื่อร้านสุโขทัย เดี๋ยวเราเข้าไปอุดหนุนร้านไทยกันสักหน่อยดีกว่า เริ่มหิวแล้วพอดีเลย มิสที โว้ ชา ก็เป็นร้านขายจิวเวลรี่ก็น่ารัก นี่ไง ร้านไทย ชื่อร้านสุโขทัยที่เราบอกเมื่อกี้ เปิดไหมนะ use อ๋อ เปิดด้วยค่ะ ไปดูกันดีกว่า พี่ต้องพาไปโชว์ร้านหน่อยค่ะว่าร้านนี้มันมีที่นั่งกี่ซีทแล้วมันมีอะไรบ้าง
ที่ร้านของเราเลยคะจริงๆมันก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก medium size นะคะธรรมดาธรรมดาแล้วก็
ค่ะ มีกี่ซีทนะคะ
มีประมาณสัก67 ที่นั่งนะคะ
67 โอเค
มี bar area แล้วก็มีที่นั่งข้างหน้าส่วน
ค่ะ อ๋อ คือหน้าร้อนก็จะมีการข้างนอกอีกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
มี
ส่วนนี้ก็คือเป็น dining room area
ค่ะค่ะ
บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยก็คือเรามีการจะทำ renovate กันนิดหน่อย อันนั้นก็คือสามีพี่เป็นคนทำเองเลยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ เป็นงานเป็น artist เหรอ
เออใช่ ไม่ใช่ artist หรอกแต่ว่าเธอมีเขาเรียกอะไรมีความสามารถพิเศษ
อ่าทำฉลุทำเป็นช่างเป็นช่าง
ใช่ ใช่ ใช่คือแกทำหมดทุกอย่างเลยนะ
สุดยอด ค่ะ
ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราทำเองหมดเลยนะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเชื่อมกับห้องครัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าห้องน้ำเป็น
ใช่
area อะไรเงี้ยจริงๆมันก็แบบง่ายๆเนาะไม่ซับซ้อน
ใช่ ใช
ทำงานโฟร์ดู
่ ใช่ วันยุ่งๆก็โอเคเลยแหละเต็มร้าน
เต็มร้านเลยใช่ไหม
<laughs> เต็มร้าน
โชคดีเนี่ยที่เรามาตอนที่เขาแบบว่าเบรกเบรกพอดี
ใช่ค่ะ วันนี้โชคดีปกติยุ่ง
ค่ะ ยุ่งตอนประมาณกี่โมงคะที่นี่
จริงๆเราเปิดร้านตลอดทั้งวันน่ะนะคะ ที่นี่ก็เลยจะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะมีลูกค้ามานั่งทานอยู่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ว่าที่ยุ่งก็คือจะเป็นช่วงวันศุกร์กับเสาร์ที่มันยุ่ง
ค่ะ มาแบบแพ็คๆพร้อมๆกันเนาะ
ใช่บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีหิมะลงก็เลยเป็นแบบนี้
ค่ะ หิมะลง เราได้มาเจอกับพี่ตุ้มที่เป็นเจ้าของร้านพอดีก็เลยเอ้ยขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะแต่พี่ตุ้มอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วนะคะ
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย23 24 ปีแล้วค่ะ
24 ปีแล้ว ว้าว แล้วเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วคะพี่
21 ปีแล้วค่ะ
อะไรเป็นจุดที่ทำให้พี่ตุ้มอะมาอเมริกาคะ
มาสร้างครอบครัวค่ะแต่งงานแล้วก็เลยมา
แต่งงาน
สมัยก่อนเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมคะ online dating
อ๋อ
พี่เป็นรุ่นแรกๆรุ่นแรกๆที่แบบว่าไม่
รุ่นแรก Tinder
เมื่อก่อน
ไม่มี
จริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแต่งงานอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
background ดั้งเดิมนี่ก็คือ
ทำอะไรคะ
Sales and Marketing ของ
ค่ะ
การโรงแรมค่ะที่กรุงเทพ
อ๋อโรงแรมอะไรคะบอกได้ไหม
มีหลายที่นะคะเพราะว่าเคยทำมาตั้ง 13 ปี
อ๋อ
สมัยก่อนนี้เริ่มต้นเลยก็คือที่โรงแรมเรอเมริเดียนเพรสิเดนต์อยู่ราชประสงค์
เลย ค่ะโอ้เขาก็เป็นเครือดังอยู่นะคะใช่ไหมคะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เออแล้วยังไงถึงมาเปิดร้านนะคะพี่
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเปิดร้านอาหารแต่บังเอิญว่าเป็นคนชอบทำกับข้าวแต่ทีนี้เนี่ยที่มาที่ไปของเรื่องเปิดร้านอาหารนี่ก็คือเนื่องจากว่าค่านิยมของคนไทยด้วยมั้งเวลาเรามาเริ่มต้น
ค่ะ เปิดร้านค่ะ ทำ
ชีวิตใหม่ใช่ไหมคะอาจจะเคยได้ยินว่าร้านอาหารเป็นสิ่งที่แบบโอเคถ้าเรามีความสามารถเราก็สามารถจะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะอืม
เราก็เลยมาลองดูถ้าย้อนไปตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็คือจริงๆแล้วไม่มีประสบการณ์ไปทำงานร้านอาหารที่ไหนเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่
โอ้โฮ
อย่างร้านที่เห็นนี่ก็คือพี่กับสามีพี่สองคนสามีภรรยาช่วยเหลือกันจริงๆเพราะตอนที่เรามาเปิดอย่างบางคนก็ถามว่าทำไมยูมาเปิดที่
ค่ะ อ๋อ
Beacon
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นนี่มันก็คือมันไม่มีอะไรแล้วมันถูก
เป็นป่าเป็นเขาเหรอ
เมื่อก่อนเป็นป่าแล้วก็รู้สึกว่า
<chuckles>
area แถวนี้นะคะตอนถนน Main Street ตรงฝั่งทางด้านนี้เนี่ยมีร้านเราร้านเดียวแล้วก็เราก็เริ่
ค่ะ ค่ะ ก็ จนเป็น
มมาเรื่อยๆเรื่อยๆ21 ปีต่อมา
ผ่านไปจริงกลายเป็นตอนนี้นะคะมันบูมมากแบบว่าถนนเมื่อกี้หนูไป Main Street มาเนาะมันมีร้านเล็กๆน่ารักแบบคนเต็มเลยค่ะน่ารักมากเลยอะ
ใช่ใช่
จากวันนั้นถึงวันนี้หนูถามได้ไหมว่าค่าเช่าที่เนี่ยแพงไหมคะแบบ
แพงค่ะ
ห้องครัว
สองห้องเนี่ยก็คือ 2,500
เมื่อ20 ปีที่แล้ว
เหรียญเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
20ปีผ่านไป
20 ปีผ่านไปตอนนี้ 6,000 แล้วค่ะแต่ว่าเรากับ landlord ก็คือแบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
แน่นอนละค่ะ <chuckles>
เขาก็คือเสือนอนกินอะไรประมาณนี้เราช่วยเขาเขาช่วยเราแล้วเราก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
tenant ที่ดี
ค่ะดูแลทุกอย่างเองไม่ใช่คนไทยมีแต่คนรักเวลาเป็นลูกบ้านอะเนาะดูแลความสะอาดอะไรพังก็ไม่โวยวายฉันซ่อมได้ <chuckles>
ก็ดูแลซึ่งกันและกัน ใช่ช่วยกันดีกว่าที่
ค่ะ
จะเป็นศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้องกันเนาะ การที่แบบพี่อยู่ที่นี่มา20กว่าปีแล้วเนาะเรื่องของความปลอดภัยของเมืองเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ผู้คนก็ friendly น่ารักแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องราวน่ากลัวไม่มีภัยไม่มีพิษมีภัยอะไร
อาโอเค อา ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยใครๆก็รู้จัก Beacon
อาเพราะอะไรนะ
<laughs> อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนที่เขาย้ายมาจากที่อื่นกันเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะแล้วหนูอะได้ยินมาว่าที่ Beacon เนี่ยมันมี museum อันนึงที่เรียกว่า Dear Beacon ใช่ไหมคะเขาบอกว่าตัว museum เนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เมืองเนี้ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่ในอดีตที่มันเป็นแบบพวกเมืองอุตสาหกรรมหรือเป็นโรงงานเก่าอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
จริงค่ะอันนี้เห็นด้วยคนที่มาเที่ยวที่เมืองนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมากันเรื่อยๆแล้วก็มันก็เลยทำให้ใครๆที่ก็อยากจะมาเปิด
ค่ะ อา
ธุรกิจทำที่นี่ใช่ไหมคะมีร้าน
อ๋อ
antique มีร้านอาหารมีโอสารพัดสารเพคือแทบจะทุกซอกทุกมุม
โอเคโอเค เข้าใจละ ค่ะ
แล้วก็เมื่อก่อนที่เคยถูกๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ที่เล็กๆเนี่ยราคาเป็นล้านๆเหรียญซึ่งแบบ
<laughs> มาแพงหมดละ โอเคค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ถ้าอย่างนั้นก็คือเรื่องจริงเนาะที่แบบตัวของศิลปะแล้วก็เรื่องของ
<laughs>
museum เนี่ยที่มันมีผลทำให้เมืองเนี้ยขยายมากขึ้นแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมีความต้องการอยากเข้ามามากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
เราว่าเราอ่ะโชคดีมากๆเลยนะคะที่แบบได้ไปเจอพี่ตุ้มอะค่ะก็คือคุณป้าที่เขาเป็นเจ้าของร้านเนาะเพราะว่ามันจะไม่มีทางรู้เลยว่าคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยใช้ชีวิตกันความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วเมืองเนี้ยมันเป็นยังไงมันจริงอย่างที่เราอ่ะเห็นในข่าวหรือว่าหาข้อมูลมาหรือเปล่าโชคดีขนาดเลยนะเฮาเนี่ยไปไหนก็ได้ปะเจ้าของร้าน <laughs> ไปซื้อข้าวบ่ได้ก็ได้ปะก็ดีเป็นการได้ไปอู้แล้วก็พูดคุยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อที่นี่นะคะก็คือเขามีโรงทำน้ำเก๊กฮวยที่อร่อยมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากค่ะ นี่เราก็เลยสั่งมาลองกัน ชนเก๊กฮวยหน่อยจ้ะ คือคนทั้งเมืองมาอยู่ที่นี่หมดแล้วทุกคน <laughs> คนเพียบเลย
Many, many minutes later.
จากร้านไทยเมื่อกี้นะคะขับรถมาแค่3นาทีทุกคนก็มาเจอกับ trail ซึ่งจริงๆเขาตรงนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ overlook trail ก็คือน่าจะเป็นจุดแบบชมวิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแม่ง <laughs> สวยมาก ด้วยความที่แบบหิมะมันตกเนาะคนมันก็ไม่เยอะบรรยากาศมันก็ดูแบบโคตรสงบอะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นฤดูแบบหน้าร้อนหรือว่าใบไม้ร่วงใบไม้ผลิเนี่ยนะคะคนก็จะนิยมมา hiking หรือว่ามาเดินกันเยอะมากๆเลยนะ เนี่ยเป็น trail นะเอาหมามาได้ด้วย เป็น trail สีแดงเอ๊ะก็มีคนมาเดินนะ เห็นเขาถือ pole มา ski pole ทุกคนชอบไหมอะบรรยากาศแบบเนี้ย ทุกคนคะก่อนที่คลิปนี้มันจะเกิดขึ้นนะคือเมื่อเช้าเนี่ยหิมะมันตกแล้วเรากับไผ่ก็เลยคุยกันว่าจะออกไปถ่ายคลิปไหมอะเอายังไงดีอะกลัวว่าถ้าออกมาแล้วนู่นนั่นนี่มันจะปิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็แบบนั่งคุยกันอยู่แป๊บนึงก็คุยกันว่าไปออกเถอะไม่ว่ามันจะเปิดหรือจะปิดหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไปเหอะอย่างมากสุดก็คือแค่กลับบ้านเนาะถ้าแบบไม่ได้ถ่ายใช่ปะแต่ทุกคนดูดิว่าสิ่งที่เรา ได้มาเจออะโหมันแบบโคตรคุ้ม ถ้าเมื่อเช้าตัดสินใจว่าไม่ไปนอนอยู่บ้านคงรู้สึกผิดมากๆแน่ๆเลย ฮ่า ดีขนาดเลยอะ สิ่งหนึ่งที่เราคิดได้เนาะเราก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็คือทำมันไปเหอะมัวแต่นั่งคิดว่าจะออกไม่ออกออกไม่ออกพอดีอ่ะบ่าย 3นี่ก็คือพอคิดปุ๊บออกก็ออกเลย ก็เลยได้มาเจอกับอะไรที่เราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน กำลังจะถึง Beacon แล้วนะคะ Deer Beacon นะคะ ว้าว ดู มันติดกับแม่น้ำฮัดสันนะ มันเป็นแบบแม่น้ำฮัดสันคั่นกลางอะทุกคนดูสิ เห็นไหมไกลๆนู่นอะว้าว สวยดี ทุกคนเริ่มเบื่อหิมะหรือยัง เราไม่เบื่อนะ นี่ถึงแล้วค่ะ Deer Beacon อยู่ข้างหน้า
อ้าว
อ้าว ทำไมป้ายมันขึ้นว่าอย่างนั้นล่ะ เหมือนมันมีคำพูดอะไรที่แบบสะดุดตายังไงไม่รู้อะอ๋ออ้อยทุกคน <laughs> มันปิด มันปิดเพราะว่าอันอย่างวันอาทิตย์ปกติแบบปิดมันใจกะฮันก็ close today มาถึงแล้วอ่ะแต่ว่ามันปิดอ่ะ ดูสิทุกคนเรามาถึงประตูหน้าแล้วแท้ๆอาจจะเป็นเพราะอากาศก็ได้นะ ก็ขออภัยทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราขึ้น insert ของที่ Deer Beacon ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าข้างในมันเป็นงานอาร์ตแบบไหน แล้วก็มันเป็นข้างในเป็นยังไงโอ๊ตเลย แล้วเดี๋ยวไว้วันหลังพามาวันที่มันเปิดละกัน <laughs> บอกฮู้เลยอ่ะ ทุกคนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนจุดสุดท้ายที่เราจะพามาชมแล้วนะ คือตรงนี้มันก็เป็นแบบจุดชมวิวที่คนอ่ะจะชอบมา ดูวิวเมืองกัน แล้วมันก็มีแบบพายคายักด้วยนะคะ ช่วงหน้าร้อน แล้วก็มีตกปลาอะไรแบบเนี้ย คือคนจะแบบ มาใช้ชีวิตกันตรงนี้แบบสนุกสนานมาก เราก็เคยมาช่วงหน้าร้อนตอนนั้น ทุกคนจำท็อปได้ไหมท็อปเพื่อนเราอะตอนนั้นเราก็พาท็อปมาฉลองวันที่ไปทำคีโมเสร็จเนาะก็มานอนเล่นกันที่ park อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดถึงมันเหมือนกัน ไม่ได้อัปเดตกับทุกคนเนาะมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะก็อยากบอกทุกคนว่าท็อปก็ไปสบายแล้วนะ ไปวิ่งเล่นอยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องทรมานแล้วทุกคน แต่ก็คิดถึงมันเนี่ยพอมาตรงนี้ก็จำได้ว่าแบบเนี่ยปูผ้านอนเล่นกันอยู่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ย ดีจังเลยค่ะที่เนี่ย <sighs> โหน้ำแข็งเป็นแผ่นๆเลยทุกคนโคตรเท่แต่มันยังไม่ได้แข็งถึงขั้นแบบว่าลงไปเดินได้นะ อันนี้มันยังแบบ เพิ่งแข็งละมั้ง มันต้องแบบใช้เวลาเซตตัวนานมากอยู่ ดูสิ ที่แห่งความเวิ้งว้างตรงนี้นะครับ เอาละเจ้าทุกคนก็จบแล้วเจ้าสำหรับคลิป Beacon เนาะก็บ่ฮู้ว่าทุกคนจะเกิดอันอย่างจะใดแล้วก็รู้สึกจะใดกับคลิปนี้พ่องแต่สำหรับน้องอ่ะน้องก็ได้ข้อคิดบางอย่างสำหรับการมาเยือนมาแอวครั้งนี้เนาะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะมีชีวิตดีๆได้อ่ะมันก็บ่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในเมืองใหญ่หรือว่าหัวเมืองอย่างเงี้ยเสมอไปเมืองเล็กๆแต่มันสามารถทำให้เราแบบมีความสุขทั้งแบบกายทั้งใจอ่ะมันก็เพียงพอแล้วอ่ะสำหรับน้องนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะเจ้าฟาร์มมะนาวด้วยกัน เสียใจก็ Beacon ไอเดีย Beacon มันปิดอ่ะมันเป็นอย่างเนาะ ไว้วันหลังปามาเนอะ ก็เหมือนเดิมเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตัวเนอะ สวัสดีเจ้า